สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 7 ธันวาคม 2566 ใกล้เที่ยงครับ 11 นาฬิกาเศษๆมาแจ้งข่าวพี่น้องชาวนาครับมีพี่น้องชาวนาหลายคนที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ 20,000 บาทนะครับ ก็จะมีการโอนอีกวันที่ 28 ธันวาคมนี้ครับหลายคนก็คอมเมนต์มาถามว่าตรวจสถานะ ยังไม่เห็น ข้อมูลเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยยังไม่เห็นขึ้นเป็นปีงบเป็นปีการผลิต 256/67 ยังไม่เห็นสถานะอยู่ระหว่างดำเนินการแบบนี้ 28 ธันวาคมนี้จะได้เงินไร่ละพันกับเขาไหมครับ คำตอบครับที่ยังไม่เห็นก็เพราะว่าตอนนี้ธกส.ยังไม่ได้ประมวลผลยังไม่ได้ดึงข้อมูลเข้าไป เพื่อพร้อมที่จะจ่ายให้กับเรา จึงยังไม่เห็นนะครับเพราะนั้นยังไม่ต้องตกใจเพราะว่า ก่อนที่เขาจะโอนมาที่ 28 ธันวาคมนี้นะครับธนาคารธกส.สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับ เขาจะได้รับข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวที่จะโอนในวันที่ 28 นี้นะ กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูล ลงทะเบียนปลูกข้าวของชาวนาที่พร้อมโอนแล้วคือตรวจสอบ ต่างๆเสร็จสรรพแล้วพร้อมโอนแล้วนะครับ ข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวที่ไม่มีปัญหาที่แก้ไขอะไรต่างๆเสร็จสรรพแล้วเนี่ย กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลให้ธกส. 20 ธันวาคม 256 เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ไปถึงวันที่ 20 นี่ตรวจก็จะยังไม่พบข้อมูลอะไร ไม่เห็นสถานะนะครับก็ไม่ต้องตกใจ นะครับ ทีนี้เราต้องไปตรวจอีกครั้งก็ประมาณวันที่ 21 เพราะว่าธกส.รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร 20 ธันวาเขาก็จะประมวลผลและนำข้อมูลเข้าเพื่อที่จะพร้อมจ่ายนี่ ก็จะสามารถตรวจได้วันที่ 21 ธันวา 22 ธันวา 23 ธันวาไปเรื่อยๆนะครับตรวจไปเรื่อย ก็จะเห็นข้อมูลขึ้น นะครับแล้วก็ จะได้รับการโอนเงิน 28 ธันวาคม 256 นี้นะครับ ส่วนใครยังไม่ได้เงิน 28 ธันวาคม 256 นี้ก็แสดงว่า กรมส่งเสริมการเกษตรยังไม่ได้ส่งข้อมูลของท่านให้ธกส.เขายังมีการตรวจสอบต่างๆและแก้ไขอยู่ก็จะมีการส่งข้อมูลในเดือนถัดไป 20 ทุกวันที่ 20 และธกส.ก็จะโอนทุกวันที่ 28 จนกว่าผู้ที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและผ่านการประชาคมแล้วจะได้ครบทุกรายอันนี้จะจ่ายแน่นอนครับ ก็แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ